เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อำนาจ จำรัสจรุงผล กรรมการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ ประจำปี 2568 ณ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 2 แปลงดี อาคาร D1 โดยมีนายอนุศาสน์ อรรถวิทยา กรรมการการเคหะแห่งชาติ นายธนัญชัย โชติศรีลือชา รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นางสาวอภิสมา ฉัตรกิจพิพัฒน์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และผู้อยู่อาศัยในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งประกอบไปด้วย พิธีแห่พระพุทธสิหิงค์ โดยขบวนได้เริ่มต้นที่บริเวณลานกีฬาแฟลตที่ 51 เคหะชุมชนดินแดง 2 สิ้นสุดที่อาคาร D1 โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 2 มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เพื่อสืบสานประเพณีไทย เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และรักษาขนบธรรมเนียมอันดีงาม นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมมอบของชำร่วย ให้แก่ผู้สูงอายุ และกลุ่มเปราะบางที่อยู่อาศัยในอาคารแปลงจีและอาคาร D1